สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านงานเรื่องวิธีช่วยพระราชจากความมืด เมื่อนานมาแล้ว ฉันเคยใช้ชีวิตเป็นนักเรียนเตรียมสอบข้าราชการของประเทศที่ชื่อว่าสาธารณรัฐเกาหลี ถึงจะเป็นชีวิตที่น่าเวทนาแถมยังเกิดอุบัติเหตุในวันที่สอบตกอีก แต่ตอนที่ความทรงจำในตอนนั้นฟื้นคืนมา คือตอนที่ชีวิตแรกในฐานะเรนฮาร์ทสิ้นสุดลงและวนกลับมาเกิดเป็นครั้งแรก แน่นอนว่าฉันคิดว่ามันเหลวไหล แต่เอาจริงๆ ฉันรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่เรื่องจริง เฮ้ย เพราะว่า ฉันมาเกิดใหม่ในโลกนี้และมีชีวิตอยู่มาเกินยี่สิบปีแล้ว อย่าบอกนะว่ายังนอนอยู่อีกอยู่น่ะเรน ฮึบ คนคนนี้คือแม่แท้ๆของฉัน อลิส วอนเดอร์ คือคนที่จะขายฉันต่อให้กับตระกูลฮาร์ทในวันนี้ เหม่อ เพราะว่าไม่ได้เจอมานานแล้วหรือเปล่านะ ก็เลยรู้สึกดีใจยังไงไม่รู้ มัวทำอะไรอยู่ ฉันบอกให้รีบตื่น เพราะว่าวันนี้มีที่ที่ต้องไปไม่ใช่เหรอ เอ่อ ขอโทษค่ะ จริงสิ ในช่วงเวลานี้มักจะชอบหงุดหงิดใส่ฉันนี่นา ถ้าสำนึกผิดก็ลุกได้แล้ว รีบลุกได้แล้ว ถึงฉันจะมาเกิดใหม่หลายรอบจนรู้แล้วว่าวันนี้ตัวฉันจะถูกขายไป พรวด จะรีบอาบน้ำเดี๋ยวนี้แหละค่ะ แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะขัดขืนสักนิดเลย เพราะฉันคิดว่าวันนี้จะต้องรีบไปที่นั่นให้เร็วที่สุด กับ ตอนที่วนกลับมาเกิดเป็นครั้งแรกและนึกถึงเรื่องในชาติก่อน กุกกัก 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 ท่านแม่กำลังคิดเรื่องอะไรอยู่นะ สิ่งที่ทำให้ฉันเชื่อได้ยากที่สุดก็คือ ฉันเข้ามาอยู่ในโลกของนิยายและฉันได้ตายไปแล้ว นางเอกของนิยายเรื่องนักบุญหญิงตัวประกอบเรื่องนี้ คือสเตล สเตลล่า เอลี่สุดส้นสูง ผู้งดงามที่มีพลังการรักษา ถึงแม้ว่าจะเคยโดดเดี่ยวและถูกเมินจากครอบครัว แต่ทันทีที่พลังของเธอเผยออกมาให้โลกได้เห็น จู่ๆเธอก็ได้รับความสนใจและถูกคุกคามจากทุกคน นิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เน้นความโรแมนติกของพระเอกที่ปกป้องเธอคนนั้น ฉันมาเกิดใหม่เป็นเรนวอนเดอร์ หนึ่งในตัวประกอบของนิยายเรื่องนั้น และที่แย่ไปและที่แย่ขึ้นไปใหญ่คือ ฉันเป็นลูกสาวบุญธรรมผู้ไร้ค่าของตระกูลฮาร์ตอันชั่วร้ายในนิยาย ในชีวิตนั้นในชีวิตแรกนั้นเป็นไปตามต้นฉบับคือ ฉันกำลังจะฆ่าองค์จักรพรรดิเจเนตซึ่งเป็นพระรองตามคำสั่งของตระกูล แต่โดนจับได้รีบถูกสังหาจึงถูกสังหารหมู่ทั้งตระกูล ต้นฉบับหลังจากนั้นดำเนินเรื่องโดยองค์จักรพรรดิผู้สู่เข้าด้านมืด เพราะกลอุบายของตระกูลฮาร์ต เขามีความรักที่บิดเบี้ยวและยึดติดกับนางเอก จากนั้นในชีวิตที่สองที่วนกลับมาเกิด ฉันคิดจะฟื้นฟูตระกูลให้ดีขึ้น ฉันนึกว่าฉันจะต้องทำได้อย่างแน่นอน เพราะฉันรู้เนื้อเรื่องจากต้นฉบับอยู่แล้วและเคยมีชีวิตมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ฟื้นฟูบ้าบออะไรล่ะ ตระกูลฮาร์ตน่ะชั่วร้ายยิ่งกว่าเมื่อก่อนซะอีก สุดท้ายฉันก็จบชีวิตลงอีกครั้งพร้อมกับตระกูลด้วยน้ำมือขององค์จักรพรรดิผู้เกรี้ยวกราด ในชีวิตที่สามฉันตั้งใจจะหนีไปใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว เพราะว่าเตรียมอย่างรอบคอบทุกอย่างจึงสมบูรณ์แบบจนถึงวันที่จะหนีไป แต่ตอนนั้นฉันก็โดนจับโดยอัศวินขององค์จักรพรรดิที่มาจับกุมตระกูลฮาร์ตและถูกลากตัวไปทั้งอย่างนั้น แล้วกินยาพิษตายอีกครั้ง หรือก็คือเมื่อกี้นั่นเอง กุบกับ กุบกับ เอาล่ะ ถ้างั้นทีนี้ในชีวิตที่สี่นี้ที่ได้รับมาฉันจะทำยังไงดีนะ ถึงจะมาใช้ชีวิต จะใช้ชีวิตยังไง ถึงจะใช้ชีวิตยังไงพออายุยี่สิบสองปีอีกครั้งก็ต้องตายก่อนฤดูหนาวอยู่หรือเปล่านะ ครั้งนี้คือชีวิตที่สี่ในนิยายแล้ว ครั้งนี้ต้องทำให้ได้ ฉันอยากหยุดวังวนนี้และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเอี๊ยด ถึงแล้วเหรอ เรน จึกจึก อะ อะ อา อะ ผ่านมานานแล้ว ก็เลยลืมไปเลย ผึบ ตึก ผึบ ปึงปึง แอด เด็กคนนั้นคือลูกของท่านวิลเลียนหรอครับ ใช่ค่ะ ตึก ตึก ไม่ได้เจอกันนานนะ อลิซ วอนเดอร์ คนอย่างเธอนี่ไม่นึกเลยว่าจะให้กำเนิดลูกของท่านพี่ ต้องมารอดูกันถึงจะรู้ว่าเด็กนั่นเป็นสายเลือดของตระกูลฮาร์ทหรือของพวกเราจริงๆ หรือเป็นแค่เด็กไม่เอาไหนคนหนึ่ง ฟังคำพูดน่าหงุดหงิดนั้นเป็นครั้งที่สี่แล้วสินะ ตระกูลหลักของอาณาจักรซูเบิร์ตในนิยายมีทั้งหมดสี่ตระกูล ตระกูลคลับ ตระกูลไดมอนด์ ตระกูลสเปซ และตระกูลฮาร์ท ซึ่งทั้งหมดคือตระกูลที่ช่วยเหลือซูเบิร์ตซึ่งเป็นราชวงศ์ของและก่อตั้งจักรวรรดิ คนเขียนคงจะอ้างอิงมาจากไพ่สินะ ถ้าสืบทอดสายเลือดของสี่ตระกูลนี้ คนคนนั้นจะได้รับพลังจุดเด่นที่ตระกูลนั้นๆมีอยู่ ตระกูลฮาร์ทที่เป็นหนึ่งในนั้น มีพลังเกี่ยวกับความฝันซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับทางด้านจิตใจ เหลือบ ไม่รู้ทำไมคนชั่วแบบนั้นถึงได้มีพลังนั้นได้ ฉันได้ยินเรื่องราวความรักของเธอกับท่านพี่ในจดหมายแล้ว แต่จะให้ฉันเชื่อว่าท่านพี่มีความสัมพันธ์แบบนั้นกับเธอซึ่งเคยเป็นสาวใช้จริงๆน่ะหรอ ที่สำคัญตอนนี้ยังจะมาขอเงินเพราะเด็กนั่นเป็นเด็กของตระกูลฮาร์ทอีก ค่ะ ดิฉันมีหลักฐานว่าเด็กคนนี้สืบทอดสายเลือดของตระกูลฮาร์ทค่ะ เสี่ย เอาสิ ไหนขอดูหลักฐานที่ย้ำนักย้ำหนามาในจดหมายหน่อยซิ ง พึบ และดวงตานั้น ฉันได้ยินมาจากท่านวิลเลียมแล้วค่ะ ว่าคนของตระกูลฮาร์ทจะสืบทอดรูม่านตาลักษณะนี้จากรุ่นสู่รุ่น และยังได้ยินมาอีกว่าเมื่อเติบโตขึ้นก็สามารถใช้ความสามารถปกปิดสิ่งนี้ด้วยตัวเองได้ด้วย อึก ว่ายังไงคะ ฉันไม่สามารถสร้างดวงตาของเด็กคนนี้ขึ้นมาตามใจชอบได้หรอกค่ะ จะมีหลักฐานไหนที่ชัดเจนไปกว่าสิ่งนี้อีกล่ะคะ ชิ พ่อบ้านไปเอาเงินมา ถ้างั้นฝากดูแลเรนด้วยนะคะ ในชีวิตนี้ก็เช่นกัน ท่านแม่ จากลากันแบบนี้คงไม่ได้พบกันอีก เรน ไม่ว่ายังไงแต่จากนี้ไปเธอต้องอยู่ที่นี่ ครั้งนี้ ขอให้ท่านแม่ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการจริงๆนะคะ โชคดีนะเรน ในสามชาติก่อนที่ผ่านมา เมื่อถึงฤดูหนาวปีนี้ ฉันมักจะได้ยินข่าวเดิมๆอยู่เสมอ ว่าที่จริงแล้วท่านแม่เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาได้และเธอได้จากโลกนี้ไปแล้ว ท่านแม่อาจจะคิดว่าการพาฉันมาอยู่ที่นี่น่าจะดีกว่าปล่อยให้ฉันอยู่ตัวคนเดียวในอนาคตน่ะสินะ ชาตินี้ฉันก็จะใช้ชีวิตอย่างที่ฉันต้องการเหมือนกัน ฮ่าฮ่า ที่จริงแล้ววันนี้ในปราสาทหลังนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ฉันที่เป็นแขกที่มาหาคลาวฮาร์ทชะเง้อ บางทีถ้าฉันเคลื่อนไหวตอนนี้อาจจะยังไม่สายเกินไปก็ได้ ในชีวิตแรกฉันไม่รู้เรื่องอะไรก็เลยเอาแต่ร้องไห้อยู่ในห้องรับแขกคนเดียว ในชีวิตที่สองและสามฉันมัวแต่ระมัดระวังเกินไปก็เลยไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป วันนี้คือวันที่ตระกูลฮาร์ทจะสร้างฝันร้ายให้กับเจเน็ตเป็นครั้งแรก เดี๋ยวก่อน เส้นนั้นมัน เดี๋ยวก่อนค่ะ ครั้งนี้ฉันจะลองหยุดมันด้วยตัวของฉันเอง